สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูนายนะคะ,ะ,ะ,คะวันนี้ก็อยู่ด้วยกันในส่วนของวิชาภาษาไทยนะครับในส่วงการออนแฮนในสัปดาห์ของวันที่1กุมภาพันธ์2 5 6 5 สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนภาษาอังกฤษกันไปเนาะนะคะสัปดาห์นี้เรากลับมาที่ภาษาไทยกันนะคะภาษาไทยวันนี้นะคะเนื่องจากว่าสัปดาห์แรกที่รูสั่งงานไปเนี่ยนะคะปรากฏว่าปรากฏว่าปรากฏว่า เด็กๆเ,เนี่ยนะคะคัดตัวครึ่งบรรทัดเนี่ยนะคะยังไม่สวยเลยนะลูกนันนะคะนาะแล้วก็บางคนยังเขียนบิดเบี้ยวอยู่เลยนะคะทีเนี้ยวันนี้นะคะวันนี้เนาะ,ะ,นนนะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆแก้มือนะคะแก้มือกับตัวบรรจงครึ่งบัรทัดกันนะลูกนั้นนะคะแก้มือกันเนาะนะคะโดยวันนี้คุณครูก็เตรียมแบบฝึกหัดนะลูกนั้นนะคะที่เป็นการคัดตัวบรรจงครึ่งบัรทัดเหมือนเดิมนะคะแต่นะคะแต่นะคะรอบนี้คุณครูมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร มีรอยปะมาให so ้นะคะให้เด็กเนี่ยคัดตามรอยปะก่อนด้วยกันนะคะพร้อมกับวันนี้นะคะเนาะเอ่อมันจะมาในรูปแบบของบทกลอนนะคะมาในรูปแบบของบทกลอนนะคะก็ให้เด็กๆได้ลองทํากันเนาะนะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานของเรากันดีกว่าว่าใบงานในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเราจะได้อะไรไปนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะนี่ค่ะหน้าตาของใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวนี้เป็นการคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเนาะนะคะตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านก่อนนะคะแลวเดี๋ยวคุณครูจะสั่งงานเนาะนะคะนั่นจะม right ีท er> ั mm. ้งหมดอยู่ทั้งหมดอยู Snap ่สามหน้านะคะเดี๋ยวเราจะค่อยอ่านไปทีละหน้านะคะให้เด็กฝึกอ่านตามนะทุกคนนะคะฝึกอ่านตามเนาะอยู่ที่บ้านนะคะมีเวลาว่างก็เอาคลิปคุณครูขึ้นมาทบทวนแล้วก็เปิดอ่านตามคลิปของคุณครูไปเนาะนะคะอ่าพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วปุมืปอีกครั้งพร้อมแล้วปุมือีกครั้งอ่าโอเคนะคะอ่าพร้อมแล้วปุมืปอีกครั้ง นะนะคะแสดงว่ามีสติอยู่นะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูค่ะเด็ก่ะบทกลอนบทแรกนะคะคือบทพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวกนะคะคัดเหมือนเดิมนะนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านกันก่อนเนาะนะคะไปเลยค่ะบัดเดี๋ยวดังงั่งเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะงแงเห็นโยคีขี่รุง้ง พุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนพรดแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจ คนนี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักรักมั่งช่งช่างต่อให้รอบคอบคิดอ่านนะัหลานหนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับ น,ะะนี่คือบทกลอนแรกนะคะพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวงนะคะฝึกอ่านตามนะเด็กๆนะนะคะ,ะไปต่อนะคะบทที่สองนืงนะคะของภาษาไทยเนาะบทที่สองชื่อบทว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ,ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเนาะเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใด ให้เขาหยันควรคนึงพึ่งตนทนกัดฟันคิดบากบัน่นตั้งหน้ามานะนำกะสิกิจพนิชยาการงานมีเกียริอย่ายามเหยียดพลาดหาว่างงานตำ่ำหรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกธรรมตามถนัดอย่าผลัดวันเอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้าเอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขันเอาความเพียรเป็นยานประสานกันผลจะบรรลุสู่ประตูชัยเงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับใสทรับในดินสินในน้ำออกคล่ำไปแหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำหน่วยเอ่ย่าอ,อันนี้ก็คือบทที่สองนะคะชื่อบทว่าตนเป็นที่เพื่งแหงตนนั่นเองนั่นลูกนั้นนะคะ ไปต่อนะคะบทที่3นะคะฝึกอ่านนะนะคะฝึกอ่านตามนะทุกคนนะคะบทที่3ชื่อบทว่าผู้ชนะค่ะเด็กๆไอ้ทีนี้นะคะชื่อบทนี้ชื่อบทว่าผู้ชนะนะคะอ่พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อทําการสิ่งใดด้วยใจรักถึงงานหนะักก็เบาลงแล้วครึ่งหนึ่งด้วยใจรักเป็นแรงที่เราลึง ให้มุ่งมั่นฝันถึงซึ่งปลายทางเมื่อทำการสิ่งใดใจบากบันไม่ไหวหวั่นอุป,ปรสรรคเป็นขวากขวางถึงเหนื่อยยากภาคเพียรไม่ละวางงานทุกอย่างเสร็จเพราะกล้าพยายามเมื่อทำการสิ่งใดใจจดจอ่อ คอยเติมต่อตั้งจิตไม่คิดขามทำด้วยใจเป็นชีวิตคอยติดตามบังเกิดผลงอกงามตามต้องการเมื่อทำการสิ่งใดใคร่ครวนคิดเห็นถูกผิดแก้ไขให้ผลผ่านใช้สมองตรองตรีคิดพิจารณ ปรากฏงานก้าวไกลไม่ลําเข็นความสำเร็จจะว่าใกล้ก็ใช่ที่จะว่าไกลหรือก็มีอยู่ให้เห็นถ้าจริงจังตั้งใจไม่ยากเย็นแล้วจะเป็นผู้ชนะตลอดกาลอ่านะคะมดแล้วนะคะทั้ง3ามบทนี้เนาะนะคะ ให้เด็กๆนะคะฟังนะคะให้เด็กๆเนี่ยคัดตามรอยปะนะดุเยนะคะทั้ง3าบทนี้เลยนะดุเงียนะคะไม่ว่าจะเป็นบทแรกพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาละเวงนะคะคัดตามรอยปะนะดุเยนะคะบทที่2เนาะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะตัวนี้ก็คัดตามรอยปากเหมือนกันนะคะและบทที่3ก็คือบทผู้ชนะนะลุงเงนนะคะตัวนี้ก็คือคัดตามรอยปากโดยให้ใช้ปากกาในการคัดนะลุงเงนนะคะให้ใช้ปากกาในการคัดฝึกใช้ปากกานะลุงงานนะคะไม่เอาดินสอแล้วเนาะนะคะทีนี้หลังจากที่พวกเราเนี่ยคัดเสร็จแล้วนะลุงงนนะคะหลังจากที่พวกเราคัดเสร็จแล้วจะเห็นว่าด้านล่างด้านล่างค่ะตรงนี้เนี่ยมันจะมีรูปภาพอยู่ใช่ไหมคะมีรูปภาพอยู่ใช่ไหมอ่านะคะ ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีรูปภาพนะลูกนั้นนะคะเนี่ยทั้ง3ามใบงานนี้เลยนะลูกนั้นนะคะระบายสีให้สวยงามเนาะทั้ง3ามใบงานนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็ฝึกอ่านนะคะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยมาอ่านให้ฟังเหมือนกับใบงานแรกนะคะตอนที่มาส่งเนาะคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยอ่านให้ฟังนะลูกนั้นนะคะโอเคไหมโอเคไหมคะอ่า ทวนคาสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะทวนคําสั่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ,ค,ะ <c oughs> คุณครูจะมีบทเขียนให้นะคะบทเขียนเนี่ยให้อยู่ทั้งหมดจุดสาบทเนาะคือบทพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลร,ระเวกนะคะแล้วก็บทที่2คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ <c oughs> แล้วก็บทที่3ก็คือบทผู้ชนะเนาะนะคะ <c oughs> ให้เด็กเนี่ยคัดตามรอยปะนะทุกคนนะคะให้เด็กเนี่ยคัดตามรอยปาทั้ง3บทนี้นะคะคัดเสร็จแล้วฝึกอ่านตามที่ครูผ่านเมื่อกี้นะทุกคนนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ย ระบ,บายสีนะคะรระบ,บายสีรูปภาพด้านล่างเนี่ยให้สวยงามโอเคไหมคะอ่าในส่วนของวิชาภาษาไทยก็จะมีประมาณนี้นุ่นนะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงคือสัปดาห์หน้านะคะอู้เกิดอ,อะไรขึ้นกับด้านหลังของครูกีสกีลครูมันขึ้นมานะคะอ่าไม่เป็นไรนะ่งเ่อนนะคะไม่เป็นไรเนาะ,ะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงก็คือสัปดาห์หน้านะนุ่นนะคะสำหรับสัปดาห์หนี้ครูคฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ